เย็นหนูตามมาแล้วนะ
เอานะ ต่อไป
ฮาจิโร่นิสโกะ
โอ้โห
น้ำปั่นน้ำหวาน TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้เราก็จะมาเล่นการ์ดดาบพิฆาตอสูรกันนะคะ
ก็จะมาเล่น นะแบบที่ค่าอสูรกันนะคะ
เราจะมาทายการ์ดดาบพิฆาตอสูรโดยให้แม่ของเรา
แล้วแบบเรือทาเวียน
ชูการ์ดขึ้นมาแล้วก็ปิดชื่อมันด้วยเพื่อจะไม่ให้รู้ว่ามันคือชื่ออะไรนะคะ เริ่มเลย
ใช่ค่ะ
อ่า มีการ์ดทั้งหมด สามสิบสาม ใบนะคะ มาดูกันสิว่าจะตอบได้กี่ใบ อันแรกเลย
หมูสัน
มูซันโอ้ยน้องตอบก่อนน้องได้น้องได้ไอ้ไอตัวนี้ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยอันนี้
โอเค นะ
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ อันนี้ไม่มีใครรู้เลย
โอเค ผ่าน
เฉลย
คูวาจิมะจิโกโร่
ก็คือ ตาของเซนอิสึแหละที่ฝึกเซนอิสึเป็นปู่ปู่ของเซนอิสึ
อ๋อ
เอ่อ
เออ
โคคุชิโบ
โคคุชิโบ
ถูกต้องพี่น้ำปั่นได้หนึ่ง
เย้หนูได้หนูได้หนูตอบได้ เย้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 
ต่อไป
อาคาสะ
อาคาสะ
น้องได้
ตอบพร้อมกันตอบพร้อมกันอาคาสะพร้อมกันเอ่อเลโงคุ
เรื่องคุ
พี่ตอบก่อนใช่ไหม
ของกัน
พร้อมกันเอาพร้อมกัน
เออพร้อมก็พร้อมจะได้ ไม่มีเรื่อง
ไม่มีเรื่อง
เนสโกะ
เนซึโกะ
เหมือนน้องจะเร็วกว่าเลยนะ
หนู
ก็หนูเร็วกว่านี่
ไม่มันเท่ากัน
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
แล้วที่พี่บอกว่าเร็วกว่าก็มีแต่คนบอกพร้อมกันอ่ะ
อ่าอ่าเท่ากันเท่ากัน อ่ะนะหนึ่งสองสาม
เกียวทาโร่
คือ เคียวทาโร่
พี่น้ำปั่นได
พี่ก่อนนะ
้
โอ้ทำไมจำชื่อไม่ได้
อืม เกนยะ
พี่น้ำปั่นได้
เย่
แม่วางเท่ากันอยู่ใช่
ในนี้คือห้าใช่ไหม
เอออันนั้นที่ห้า
เนซึโกะ
เนสโกะ
อ่ะเท่ากันอ่ะ
อ่าเท่ากัน
ตึ๊บ
เออ
ตึ๊บ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครรู้
โอเคผ่าน
เฉลยด้วย
เริ่มชื่ออะไรวะชาชามารุ
อ๋อใช่ฉันก็รู้
แมวใครอ่ะ
แมวของท่านธรรมโยะไง
อืมแมวของท่านธรรมโย
เนซึโกะ
เนสโกะ
มาพร้อมกัน
ไม่อยากได้ก่อนแหละ
ซาเนมิ
คนนี้
พี่พี่พี่พอได้แบบพูดแค่นี้แต่พี่บอกซาเนมิ
อ่ะน้องก็ได้น้องก็ได้น้องพูดเต็มอยู่แต่มันไปดังตรงซานิมิหนูจะตอบเร็วกว่าน้องน้องก็จะได้คะแนนน้อยไปเลยทั้งทั้งที่น้องก็รู้เยอะอยู่ เอานะ
ก็น้องรู้เยอะแต่น้องก่อนโอบาได
โอ้นายนาย
ไม่หนูหนูก่อน
<laughs> อ่ะอ่ะให้พี่น้ำปั่น
ก็แล้วกันเลยก็ได้ก็ดี
มีคนนั้นก็ร้องไห้
แล้วถ่ายต่อ
อ่ะต่อ
มูลตะ
มาลาตุหรือเปล่า
มูลตะ เย้หนูได้
อ่าพี่น้ำปั่นได้ อ่ะนะ
ซาบิโตะ
โอเคพี่น้ำปั่นได้
เฮ้ยทำไมหนูได้น้อยอ่ะ
เย้เราตอบไม่ได้ไงเร็ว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 
อ่ะ
เลโกคุ
ไม่รู้
เออถ้าน้องตอบได้อย่างเงี้ยแม่ก็ให้น้องเลยด้วยดีกว่าเพราะถือว่าน้องตอบได้
เออเออได้ได้ได้
ต่อไป
ไคกาคุ
โอเค
พี่ชายของเซนดิสึเหรอ
ใช่
ใครนะ
ไคกา
พี่ชายของเซนอิสึ
ก็ไคกาคุอะไรมันเป็นอสูรแล้วเร็วเร็ว
อืมพี่ชายเซนอิสึ อ่ะต่อไป
เทนเงิน
เทนเงิน
โอเคได้ทั้งคู่
อืมอืมอืม
ต่อไปนะ
โดมะ
โอเคพี่น้ำปั่นได้
โดมะเย่เย่เย่
อ่ะนะ
โทคิโทมุจิโร่อ้าว
โอ้ น้ำหวานได้พี่น้ำปั่นไม่ได้
ซากอนจิ
ถูกต้อง
เฮ้ ย รู้ได้ไง
เย่
ต่อไป
เทนเงิน
ถูกต้อง
โอ้ นึกภาพไม่ออกเลย
ต่อไป
ไม่รู้อันนี้แม่ก็ไม่รู้ชื่อเพราะว่ามันพิมพ์ชื่อมาผิดไอตัวเนี้ยจำไม่ได้
เอาไม่ใช่มูราตะเหรอ
ไม่ใช่ก็มูลตะก็ไอตัวนั้นแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันพิมพ์ผิดไง
เออว่ะ อืมแต่วันเนี้ย
อันนี้
ทันทันยะ
คานายะ
เออได้ทั้งคู่
น้องบอกคามันต้องคาไม่ใช่หรอแต่ก็ไม่ไรให้น้องก็ได้
นี่
อ่าต่อไป
เกียวทาโร่
เออ
<laughs> ต่อไป
อิโนสุเกะ
ตอบไม่ทันนะอิโนสุเกะฮะอย่าทำแบบนั้น
<laughs> ต่อไปนะอะไรโดนอะไร
ทำไม่ ไม่ไรเราเราเราต่อ
สอง อ่าต่อไปนะดูดีๆนะ
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะ
พร้อมกั
<laughs>
น
พี่น้ำปั่นแก้แก้ตัวได้พี่น้ำปั่น
ลู
อะไรแก้อะไร
เอาก็อันแรกก็อิโนสุเกะหนูตอบไม่ทันไง
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะนะ
ท่านเงิน
เฮ้ยไม่ใช่เงินเงินเอออย่าเพิ่งนะชื่อว่าอะไรนะ
ผิด
เออเสาหลัก
ชิโนบุ
โอ๊ยเสาหลักหินผาเกียวเบ
อย่ามั่วอย่ามั่ว ถูกต้อง
โอ้ เกียว
น้องน้ำหวาน
อ่าฮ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 ่า
อ่ะดูนะดูนะ
และโนคุ
ถูกต้อง
ไม่ทันอ่ะ
นึกชื่อไม่ออก
อ่ะนะ
กิยู
โอ๊
ถูกต้องน้องน้ำหวานตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ย ไม่ไหวแล้วโอ้ no
อ่ะนะ
มาคุโมะ
โมโมคุโม
เออน้องก็ได้อยู่
เย็นหนูตามมาแล้วนะ
เอานะ ต่อไป
ยังไงไม่ใช่นะ
ทันจิโร่นิสโกะ
โอ้โห
ยังไงหนูก็ชนะ
อ่าต่อไป
ไม่ตอบก็ชนะ ไม่รู้แน่นอน
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้จักโฮทารุเหรอ
ไม่รู้มันเป็นช่างปีดาจ เดี๋ยวสรุป
สรุปคะแนน
สรุปคะแนนหนูได้
สรุปคะแนนนะคะ
นอปอน้ำปั่นนอวน้ำหวาน
น้ำปั่นได้ยี่สิบสามคะแนน
น้ำหวานได้
น้องน้ำหวานได้สิบเจ็ดคะแนน
ชนะ
คนที่ชนะคือ
ตอนที่แม่ฉันใส่โนวานุหวานแล้ว
นอเป้าน้ำปั่น
ตายตายตายโอเค bye bye
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย